กลับมาพบกับรายการขอบสนาม Man of the Match รายการนี้ก็จะเป็นรายการที่จะหยิบยกนักเตะที่โดดเด่นที่สุดเมื่อคืนนะฮะมาเจาะลึกสถิติให้ดูกันว่าเมื่อวานเนี่ยเขาทำอะไรไว้บ้างซึ่ง Man of the Match ประจำคืนวันอังคารที่ผ่านไปนะครับจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากผู้ชายคนนี้ครับลีโอเนล Messi กว่าพี่แกจะองค์ลงโชว์ความเทพนะฮะก็ต้องรอจนถึงนัดสุดท้ายเลยและก็หลังจากเมื่อวานครับที่พี่ Messi พาทีมครับหนีจากปากเหวชนะไนจีเรียไปแบบว่าหืดขึ้นคอสองประตูต่อหนึ่ง Messi คือคนที่โดดเด่นที่สุดในค่ำคืนที่ผ่านมาครับนี่คือสถิติของผู้ชายคนนี้ครับ Messi เมื่อวานนั้นผ่านบอลทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ครั้งแม่นยำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลี้ยงหลบ เจ็ด ครั้งเสียการครองบอลแค่ สาม มีโอกาสยิงตลอดเกม สอง ครั้งตรงกรอบ สอง ครั้งเป็นประตู หนึ่ง ครั้งก็ต้องดูกันแหละครับว่า Messi นะฮะจะสามารถโชว์ฟอร์มแบบ Man of the Match แมตช์นี้ได้อีกหรือไม่เรียกได้ว่าผ่านเข้ารอบแบบหืดขึ้นคอจริงๆครับสำหรับอาร์เจนตินาก่อนจะจากกันไปวันนี้ขอบสนามก็อยากจะถามนิดนึงครับว่าคุณคิดว่าทัวร์นาเมนต์บอลโลกครั้งนี้ Messi จะเล่นดีกว่านี้ได้อีกหรือไม่ขอบสนาม Man of the Match สนับสนุนโดยสแน็คแจ็คแค่แกะกระเบิกบานอร่อยแหลกราสถานโลกโยกมือเข้าซองลองเอาเข้าปากยากจะห้ามใจกินเมื่อไหร่มันเมื่อนั้นกินคู่กับดูบอลรับรองสนุกสแน็คแจ็คขนมดีของคนดีและกลับมาพบกับขอบสนาม Man of the Match ได้ใหม่ครั้งหน้าวันนี้ขอลาไปนอนก่อนสวัสดีครับ